โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมไป เอาผึ้งเอามิ้มครับ ไม่รู้จะมีน้ำหวานหรือเปล่าฝนก็ตก มาหาใหญ่แล้วครับ ก็ตกมาหลายวันแล้วเดี๋ยวไปเอารังผึ้งรังนี้ใหญ่นะครับ ไม่รู้จะดุหรือเปล่าอยู่ในหมู่บ้านนะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ข้างในนี้ครับเอ้ยอยู่ฝั่ง ครับพากับเด็กกระปุกรถถ้วยเลย หัวกินเกียนดังๆครับ เดี๋ยวเขาเบิ่งหัวดังก่อน
แล้วทรงผมโคตรเท่แล้ว
ซื้อ นี่ครับหัวกินเกียนดังๆ <laughs> อยู่ใกล้ๆร้านค้าเลยฮะนี่ไปทางนี้ครับลงไป
ผมฐาน
เป็นกอไผ่กอไผ่นะครับเนี่ยกอไผ่อยู่สูงมากนะครับ ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่า ไปลุ้นนะครับ โอเคนะครับถึงกอไผ่ละ รังผึ้งจะอยู่ตรงนี้นะครับ ดูในกล้องมองเห็นเปล่ามันทึบมากครับโอเคครับเดี๋ยวไม่รู้จะเอาได้ไหมกอไผ่ยักษ์ย้ายมากเฮ้ยยักษ์ใหญ่มากครับ ไป รอชมกันเลยว่าจะได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับเนี่ยนะครับ ได้รังแล้ว โห เหนื่อยมากครับ ดูบนยอดไผ่ครับกอไผ่ใหญ่มากครับ
เกือบตกลงมาครับ
ผมอยู่ตรงนั้นครับน่ะ กิ่งมันเล็กครับแล้วจะตกลงมาตรงนี้ครับ
ก็หงายลงมาแต่
แต่ไม่ตกครับ แต่ผมก็เลยรีบตัดรังผึ้งแบบ อันนี้เร็วๆแล้วก็รีบปล่อยลงพังเอ้ยรังผึ้งตกลงมาครับ ถ้าไม่ปล่อยผมก็จะตกด้วยครับโอเคครับคือน้ำหวานก็ยังมีอยู่ครับนี่
นะครับ
ไอ้อยู่ก็อาจภาพกันไม่สวยครับโอเคครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับอันนี้เป็น EP 1นะครับเดี๋ยวค่อยไปดู EP 2ต่อครับโอเคครับ